ค่ะ และยังอยู่ในงาน BAV High End Show นะคะ ครั้งนี้นะคะเรามาที่ชั้น 11 ค่ะ และพบกับปอเช่ผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้ค่ะ งาน BAV High End Show นะคะ ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ และที่สำคัญใครที่อยากจะชมงานนะคะ อย่าพลาดห้องนี้เลยค่ะ เพราะว่าเข้ามายากมาก คนที่ให้ความสนใจเยอะมาก เพราะว่าเขาได้นำแอมป์หลอดมานะคะกับ HiFi House เอางี้เดี๋ยวปอเช่จะพาทุกท่านเนี่ยไปพูดคุยกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญก่อน สวัสดีค่ะคุณเอม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเอมจาก HiFi House ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณเอมคะเป็นไงคะทำไมห้องถึงคนให้ความสนใจเยอะจังเลยเข้ามาไม่ได้เลย
ก็ที่ผมมาออกงานครั้งนี้นะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นสินค้าที่เปิดตัวครั้งแรกในไทยเลยครับ
ค่ะ
ก็ไล่ตั้งแต่นะครับ เป็นสตรีมมิ่งของคนไทยนะครับ ซึ่งได้รางวัลจากเมืองนอกด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ของคุณนนท์ Fidelizer นะฮะ
อ๋อคุณนนท์คนดัง
ครับผม เหตุผลที่ผมแนะนำให้ต้องใช้นิมิตรา2ในการเล่นสตรีมมิ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เหมือนเราซื้อสินค้าของคนไทยอะฮะ
อืม
แล้วมันได้รางวัลคุณภาพการันตีจากเมืองนอกมา
อืม
เวลาเรามีปัญหาในการใช้งานเนี่ย
เออมันง่าย
ถ้าเราซื้อจากเมืองนอกเราต้องอีเมลไปก่อนเขาจะตอบมาครับ
อ่าใช่
แต่ว่าถ้าซื้อกับคุณนนท์เนี่ย โทรไปหาคุณนนท์ได้เลยเขารีโมทมาให้ทำถึงบ้านได้เลยฮะ
อืม ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าคุณนนท์เนี่ย เขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้ตรงความต้องการของคุณได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้แหละครับผมก็เลยอยากให้พี่ๆได้ฟังกันสินค้าคนไทยดีๆ
ค่ะ
ที่เมืองนอกเขาชอบกัน
อืม
อยู่ที่บ้านเราเนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือเป็นสินค้าจากคนไทยนะคะ
ใช่ครับ
ใครๆก็ต้องรู้จักแหละคุณนนท์สำหรับคนวงในนะที่จะเดินงาน BAV High End Show เนี่ยเพราะว่า
ก็รู้จักวงทั้งวงนอกวงในรู้จักเขาหมดเลยครับ ก็จะดังในวงการไอทีด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ และมีอันนี้เห็นแอมหลอดปะคะ
เดี๋ยวครับถัดมาจากสตรีมมิ่งนะครับ
ด้านล่าง
เรามีตัว player ไปแล้ว เราก็จะมี DAC นะครับ เพื่อแปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะฮะ
ไล่มาเลย ค่ะ
ก็จะเป็นรุ่นเปิดตัวใหม่เหมือนกันครับของ Audio GD นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อป R8 HE Mark 3 ฮะ
โห
ครับผม ถัดมาเลย
<laughs> ได้เลย นี่กำลังให้ความสนใจแอมหลอดยืนน้ำลายไหลย้อยอยู่เนี่ย
<laughs> ครับ
คือแบบมันดูน่าหลงไหลเหลือเกิน เสียงคุณภาพเสียงเมื่อกี้ที่ได้ยินคือสุดยอดมากเลยนะที่มาขับกับลำโพงตัวนี้
อืมครับ ใช่ครับ
เราแนะนำอันนี้สักครู่หนึ่งก่อน
ครับ ตัวนี้เป็น Integrate Amp นะครับ เป็นรุ่นเดียวเลยของ
ค่ะ
NAT Audio จากประเทศเซอร์เบียนะครับ ประกอบทุกอย่างในประเทศเซอร์เบียทั้งหมดใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกรดทหารนะครับ หรือว่าเกรดอากาศยานเลย แล้วก็ทุกอย่างอยู่ภายใต้ เอกลักษณ์การออกแบบแอมป์ออกแบบหม้อแปลงของตัวเองเลยนะฮะ
ใช่ใช่เขาดูเป็นเอกลักษณ์ที่แบบน่าเอากลับบ้าน
ครับผม ใช่ครับ แบรนด์นี้จะ unique มาก ๆ ครับ เพราะว่าเขาจะเน้นคุณภาพจัดเต็มมาก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยมาตั้งราคาทีหลัง แล้วก็การทำงานยังเป็นแบบ in-house อยู่ก็คือไม่ได้เป็นรูปแบบบริษัทนะฮะ
ค่ะ
คือจัดเต็มเพื่อเอาชนะ ขีดจำกัดของตัวเองเพื่อทำแอมป์ให้เสียงดีที่สุดครับผม
ใช่เสียงดีมากเสียงดีจริงๆต้องมาพิสูจน์กันนะคะในห้องนี้เลยแล้วทางด้านนี้ล่ะคะ
ครับ ครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นพระเอกของงานแล้วนะครับที่เปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะครับก็คือ Revival Audio Atalante 5 นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสนะฮะ ซึ่งแบรนด์นี้ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับอายุได้ประมาณ2ปีนะฮะ ซึ่งก็ผู้ทำแอมเนี่ยเว้ยผู้ทำลำโพงตัวนี้ครับมีประสบการณ์กว่า30ปีนะครับในการทำลำโพงอยู่เบื้องหลัง
เป็น ค่ะ ค่ะ
ลำโพงแบรนด์ดังๆรุ่นเรือธงระดับเรือธงมาหลายๆแบรนด์ฮะครับผม
ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าทั้งหมดนี้รวมความ unique นะคะแล้วก็มีความเป็นไทยด้วยอยู่ในห้องนี้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นมีตัวเล็กด้วยนี่คะด้านโน้น
ตัวเล็กนี่ก็จะเป็นรุ่นรองท็อปมาจากตัวใหญ่เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือถ้าอยากได้ไซส์ไหนที่เหมาะกับขนาดห้องของคุณคุณก็สามารถมาเลือกได้
ใช่ครับแบรนด์นี้ก็ผมขอเสริมนิดนึงนะก็คือ driver ทุกอย่างเนี่ยเขาจะ ทำเป็นแบบของตัวเองเลยคือ driver ทุกอย่างทำเองจบในฝรั่งเศสเลยฮะแล้วก็จดสิทธิบัตรในการสูตรการทำ
ค่ะ
driver ของตัวเองครับผม
ค่ะคุณเอ็มคะมีอะไรจะฝากกับผู้ชมทางบ้านอีกบ้างคะว่าทำไมต้องมาในห้องนี้บ้าง
ครับ ครับก็อยากฝากพี่ๆนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็ดีหรือว่าในกรุงเทพนะครับก็อยากให้พี่ๆมาเดินในงานนี้นะครับแต่ละห้องก็พยายามขนสินค้าดีๆมาเปิดตัวกันเยอะมากเลยนะครับในปีนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่มาเดินและให้ความสนใจมากนะครับก็จัดงานปีนี้ก็ผมว่าค่อนข้างคึกคักเลยนะฮะครับผมแล้วก็เป็นงานที่ คนมาเดินเยอะน่าเยอะสุดในประเทศไทยได้นะครับผม
ค่ะก็ต้องบอกเลยว่างาน BAV High End Show ครั้งที่ 2 สิ้นปีนี้ของปี 2023 นะคะต้องอย่าพลาดเข้ามาชมกันได้นะห้อง
ห้อง HiFi House Group นะครับเบอร์1143นะครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะถ้าใครมีอะไรสงสัยหรืออยากจะคุยกับคุณนนท์หรือว่าคุณเอ็มก็สามารถมาที่ห้องนี้ได้
ได้เลยครับอยู่ห้องผมจะเป็น HiFi House Group ชื่อบอกเลยครับก็คือจะเป็นร้านหลายๆร้านที่ชอบเหมือนกันมารวมกัน
ก็เป็นกรุ๊ปเลย
ครับผมใช่ครับ
ค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณเอ็มค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ HiFi House ค่ะค่ะและปอเช่ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าใครที่อยากจะมาชมงานนี้วันพรุ่งนี้ยังเหลืออีก1วันค่ะกับเวลา
ครับขอบคุณมากครับ ครับ
11 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทเดินทางง่ายๆนะคะ BTS ก็ได้หรือว่าจะขับรถมาก็มีที่จอดสะดวกสบายค่ะค่ะและไปพบกันกับห้องอื่นๆอีกนะคะตามปอเช่มาเลยขอบคุณค่ะ